สองศูนย์และสองสองพี่น้อง
ครับผมอืม
อ๋อ
เลขวันแต่ว่าเลขอ่ะ
สอง
ให้เน้นสุดๆคือศูนย์สองอ่ะสองศูนย์เลยพี่น้อง
โอ
ครับผมอ่าตัวเน้นๆคือสองศูนย์ครับผมแคปหน้า
้
เพราะว่า
จอไว้ซ้ำซองละสามแสนครับ
อ่ะ
ต้องมาสามแสนนี่พี่น้อง
ครับ
ครับผม
มันบ่เว้าเล่นเพราะว่าเลขประจำวันน่ะมันเข่าอีหลีพี่น้อง
อืม
ครับผม
ก่อนหมู่เจ้าไปเปิดคลิปว่าคลิปล่าสุดอะ
อืม
อ่ะ
ที่คุณพ่อเว้า
ครับ
เพราะว่าเลขประจำวันคุณพ่อบอกมาตรงๆให้
อ่ะ
อืม
มาจับใส่
ครับ
อาจารย์ใดดีๆก็จับใส่
อ
มันมันเลืขงวดนี้มัน
ม
เลขประจำวันน่ะ อ่า มันออกวันอังคารมีศูนย์ห้าสี่เจ็ด
ครับ
พี่น้อง
อืม
ถ้าศูนย์สี่ห้าเจ็ดเนี่ย ค่าค่าเลขล่างเนี่ย มันต้องติดศูนย์สองแล้วก็สองศูนย์แค่นั้นหางเดียวพี่น้อง
ครับผมอ่ะ
อันนี้ผมคิดเด้อพี่น้องผมคิด
อ่ะ ครับผมอืมสำหรับอ่าเป็นซองละหาแสนนะพ่อเนาะโอ้ยซองละสามแสน
ครับครับแสน
ขึ้นให้ไว้ขนาด
เดี๋ยวไม่แท้มาไหวกัน
เออ เออ
ธรรมดาธรรมดาละคนดัง
ครับผมอืมอืมต้องให้เครดิตจักหน่อยนะพ่อเนาะ
เออ อืม
ครับครับครับบ่ว่ากันบ่ว่า
อืม
ครับผม
บ่ว่ากัน
อืม
เอาเข้าเลข เลขบนพี่น้องเลขบนบัด
อื
ครับ
ม
เลขบนให้วิ่งห้ากับเจ็ดได้อพี่น้อง
อ่า
เอา
หลักร้อย
อืม
หลักร้อยหมดก้อนหมดก้อนมัน ผมฟันให้สองพี่น้อง
ครับ
เออ แต่ว่าของมันอ่ะ มันมันส้นเลขสองเมื่อกี้มันส้นเลขสองแต่ว่า
อ๋อ
ถ้าถ้าขยับไปสามแต้มมัน มันไปหาเลขห้าพี่น้อง
อ่า
เลขมันมีอยู่สองโตวมันแต่เลขสองอ่ะ มัน มันหกโตวพี่น้องมันหกสูตรพี่น้องต้องใจ
โอ้ ครับผมอ่ะ อันนี้ซองเท่าไหรพ่อซองละแสนบ่
อันนี้มันมันอันนี้เป็นของคุณพ่อดาบเสี้ยนย่องโดยตรงพี่น้อง
อ่าเป็นสูตร
โอ้เป็นสูตรของคุณพ่อโดยเฉพาะเลย
สูตร ครับผม
อันนี้บอกตรงๆเลยพี่น้องบอก
ครับ
อ่า
ตรงๆ
ครับอืมอืมอ่า
อ่า
นี่มัน
สูตรนี้เป็นสูตรของคุณพ่อโดยเฉพาะเลย
อ่าสูตรบน
ครับครับผม
อ่าสูตรสูตรบนนครมาเนาะ
ครับอันนี้สุดบน
ครับผมอืม
อืม
มักกะซื้อบ่มักกะ ยิ้มน้อยๆเออแต่หัวใจให้คิดลึกๆได้อพี่น้อง
เออ โอ้
เออ
ครับอืม
ว่าว่ามาเองพอไหวเจียบหนึ่ง
อืม
ครับผม
งงาแต่ละช่องน่ะพระเจ้าตั้งใจได้อพี่น้องแล้วคุณพ่อก็ตั้งใจหามาคือกัน
ครับ อืม แมนครับผม อืม
เฮ็ดสูตรเนี่ยถ้าสูตรถูกคือถูกพี่น้อง
ครับผม
อืม
สูตรมันถืออยู่ แต่ว่ามันจับบ่ถือพี่น้อง
อืมแม่นี่ดีเนาะอืม
ฟังสังเกตอยู่ในไล่ผมส่งให้เบิดให้ไปจับเบิ่งอ่ะ
อ่า
ครับ
มันออกอยู่ดิพี่น้องออก
อืม
อื
แต่ผมจับให้บ่ถูกก็ขอโทษพี่น้อง
ม ครับผม
อะเอางวดเลยพี่น้อง
อ
อืม
หืนึ่งเมษาเนี่ย
ม
ครับผม
อ่า
ของมือเจ้าอ่ะ
อืม
กลับบ้านกลับซอง
อืม
ให้รวยๆสุขุสุคน
ครับผม
แล้วก็ไปสูบปอปอกปอปลาให้กิน
โอ้
ให้
เอาทุนไปเที่ยวสงกรารเลยบ่พ่อ
อืม
ฮะ
เอาทุนไปเที่ยวสงกรารบ่
ครับผม
โอ้สำหรับงวดวันที่หนึ่งอ่าสูตรของคุณพ่อเส้นระยอง ให้ทุนไปเที่ยวสงกรารครับพี่ซีครับผม
ครับ ต้องก็ต้อง
อ่ารถคาร่าเนาะ
ค่าโลคาล่าค่าน้ำมกน้ำมันค่าโยค่ากินเบิดทุกอย่างเอาอยู่ในหันแหละครับ
อ่า อ่า
บ่ต้องคิดมากพี่น้อง
ครับ
อืม
บนบนในวิ่งห้ากับเจ็ดได้อพี่น้อง
อ่าวิ่งห้ากับเจ็ดสำหรับนักวิ่งทั้งหลายครับพี่ซีครับผม
โอ้วิ่ง
สำนักนักวิ่งทั้งหลาย
ครับ
แล้วก็หลักร้อยมีสี่และเจ็ด
อืม
อืม
นั่นคือหลักร้อยเลยพี่น้อง
ครับ
ครับผม
เลขกับบ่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 ต้องกลับ
อ่า
โอ้
ไม่ต้องกลับ แต่ให้หมุนหกประตูพี่น้อง
อืม เลขไม่ต้องกลับแต่ให้หมุนหกประตูอ่าสำหรับ
หลักมีห้ามีหกมีแปดพี่น้อง
โอ้เลขลักนี่มีหามีหกมีแปดบ่พ่อ
หลักสิบมีห้ามีหกกับแปด
หลักสิบมีห้ามีหกมีแปด
อ่า
รักน้อยพี่น้องรักน้อยบาทเนี่ย
อืม
นั่นล่ะพี่น้องรักน้อยที่ผมพูดอ่ะ ผมพูดเรียกย้ำแต่ผมไม่ได้จับให้มันเต็มพี่น้องเอาพี่ซะผมได้บอกว่ารักน้อยรักน้อยน่ะรักน้อยมีหนึ่งมีสองมีสามพี่น้อง
ครับ อืม
อ่า
อืม
แต่รักร้อยเลขสี่คุณพ่อว่าจับใส่เลยพี่น้อง
อ่า
แต่แต่ว่าเลขประจำมันมันก็มีอยู่แล้วนะพี่น้องเบื้องต้นผมเคยบอกว่าหวยออกวันอังคารมีศูนย์ห้าสี่เจ็ดพี่น้อง
อ่า
เลข เดี๋ยวผมจะให้ลักร้อย เลขสี่เป็นตัวกันก็ได้
โอ้หลักสิบนี่มีหนึ่งสองสามบ่พ่อ
หลักหน่วยครับ
โอ้หลักหน่วย
ครับ
อืมหลักหน่วยหลักสิบเลยพ่อ
หลักสิบมีห้าหกแปด
อ่า
ห้าหกแปด
ห้าหกแปดให้ตัดหกกับแปดออกพี่น้อง
หลัก ครับ โอ้ตัดหกกับแปดออกเลย
ออกเลยเพราะว่าทุกอย่างมันต้องอยู่กับเลขประจำวัน
ครับผม
นั่นคือเป็นหาเลยพี่น้อง
อื ม
เด่นห้าเด่นเจ็ดพี่น้อง
โอ
นั่ง้ก็ได้เงินนอนก็ได้เงิน
โอ
อืม
้
บอกตรงๆเลยพี่น้อง
ครับผม
อืม
คือผมเคยเว่าบอกว่าเออมาเองพอไว้
ครับ
อย่าเรื่องเด้อเลขมันออกวันนั้นคือผมบอกอะเลขมันก็มันสิมาเจาะ
อืม
มันบ่ออกสามโตวหรอกบนมันไปแค่สองโตวล่างมันไปแค่สองโตวมันไปหากันน่ะนะ
อืม อืม
เอาล่ะมือน้อยๆคุณพ่อก็ขอโทษทุกคนนะพี่
ครับผม
อย่าไปคิดมาก
เอาหลักร้อยเดี๋ยวพ่อพ่อได้บอกเด้
หลักร้อยสี่กับเจ็ดเด้อ
อื
หลักร้อยสี่กับเจ็ด
ม
ครับ ซึ่งเลขประจำวันเนี่ยออกวันอังคารมีสี่กับเจ็ดครับพี่น้อง
ครับผม
ครับผม
แต่วงกลมให้เลขเจ็ดเด้อพี่น้อง
โอ้เดือนเจ็ด
อืม
มั่นใจว่าเจ็ดมาแน่
อืม
มากันมาใส่ตัวไหนพอไหว
ฮะอ่ามาใส่กสิมาใส่หาเจ็ดต้นแล้วพ่อเนาะ
บ่แมน
อืม
อันลักมลักอันนี้นะลักลักมวยนี่วงตัวได้พ่อ
เอาเตรียมจดเลย
นะครับผม
เจ็ดห้าหนึ่ง
โอ
โอ้้
อันนี้บ่ได้เอาเลขไผมาเบาเด้อพี่น้อง
ครับผม
เอา
อืม
บอกตรงๆนั่นคือเลขสามสูตร FC สี่แสนหกหมื่นสิบกว่าคนเห็นหมดคือผมส่งสุดให้พี่น้อง
ครับผม
อ่า
เห็นแต่สองไม้เองกะลูกพ่อไว้กะลูก
อืม ครับ
ครับ
นั่นคือหลักฐานนะพี่น้อง
ผม อืม
ผมมันอยู่ๆผมยกเมฆมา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 เบ้าเลยพี่น้อง
เออ
อ่าครับ
เจ็ดห้าหนึ่ง
เจ็ดห้าหนึ่ง
ครับ
เจ็ดห้าสอง
เจ็ดห้าสอง
เจ็ดห้าสามจุดท่านบ่พอไหว
ครับ
ครับผม
เจ็ดห้าสาม
ท่านบ่หาเองจุดท่านบ่เจ็บหกหนึ่งหกห้า
ครับ อืม
อ่าท่านอยู่พ่อบ่เป็นหยังครับ
อ่า
อ่า เลขสามหางนี่
ครับผม
เขาตัดหางเล่นตัดหางเล่นก็มีหาหาหนึ่งหาสองหาสามพี่น้อง
อืม โอ
อ้ืม
อืม
แต่ส่วนตัวคุณพ่อนั่นสูตรธนาคารใส่นั่นคือเจ็ดหาสามนะพี่น้อง
โอ้
โอ
บอกตรงๆสูตรธนาคารใส่เลยเจ็ดหาสามพี่น้อง
้
อื
โอ้ตัวนี้
ม
ไอ้คนไอ้ส่วนพวกนั้นน่ะ มันก็มีสิทธิ์ออก
ครับผม
อืม
เจ็ด
โอ้ย
เจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดห้าสองมีสิทธิ์ออกแต่ว่าเลขหลักหน่วยมันมีหนึ่งสองสามพี่น้อง
ครับผม
ครับผม
แต่ส่วนตัวคนคุณพ่อนี่สูตรสูตรใส่เลย
โอ
โอ
สูตร้ตั้งสูตรใส่
้
อืมสุ
เม็ดเดียวเนี่ยหาสามเลยพี่น้อง
อื
อืมอืม
ม
ตัวนี้สูตรธนาคารใช่เลย
เออตูดใส่เลยพี่น้องมีหยังตูดใส่เลยว่าสั่น
นั่น
อืม
มันบ่ต้องอะพี่น้องล่องล่องตัวยี่สิบบาทหมูผมก็โตเลยพี่น้อง
อื
อืม
ม
พ่อเว่าพ่อสำหรับคนบ่มีเงินเลยพี่น้อง
ครับผม
อืม
ถ้าคนมีเงินเนี่ยเล่นน้อยๆก็ได้หมุนเลขสามหางนี่คุณพ่อบอกว่าเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดห้าสองเจ็ดห้าสามนี่
ครับ เออ
ลงทุนพี่น้อง ได้ยิ้ม ได้หัว
โอ้ อ่า
โอ้
บอกตรงๆพี่น้องบ่รู้ว่าหางไหน แต่ในใจมักคุณพ่อเนี่ย มักเจ็ดหาสามพี่น้อง
อื
อ่า
ม
สองตัวนี่ก็คือสิเป็นหาสามนี่แล้วเนาะพ่อเนาะ
มันมีหาหนึ่งหาสองหาสามพี่น้อง
ครับผมก็สิเป็นหาสามนี่แหละแม่นบ่
อ่า
ผมตู้ธนาคารใส่หาสามพี่น้อง
โอ้ครับ
อืม
เอา FC ครับผม
อ่ะ แต่ก็พูดลักร้อยลักร้อย คือคุณพ่อมักเก็ต
ครับ
อืม
แต่คันเอาเลขสี่ใส่กะกะมันมี
อืม
สี่หาหนึ่ง
อ่า
สี่หาสองสี่หาสามพี่น้องแต่คุณพ่อบ่จับให้
ครับ
อ่า
อืม
ถ้าคุณพ่อคุณแม่ทุกคนทุกคนอยากจับเอาลักร้อยเลขสี่ก็ได้พี่น้อง
อื
แต่ก็มีสิทธิ์ถูกเครื่อง
ม ครับผม
เออ
อันนี้ผมบอกแบบเป็นสูตร สูตรเลข
อืม
ไอ้เลขเก็ตน่ะ
อืม
มันมาอยู่หกสูตร
ครับ
อืม
มันจะไม่เลขวิ่งอยู่เม็ดเดียวก็คือเลขเจ็ดพี่น้อง
โอ
อืม
้
เลขวิ่งเม็ดเดียวคือเลขห้าพี่น้อง
อืม วิ่ง อ่าวงกลมไว้ทั้งสองตัวแล้วเนาะพ่อ
แต่เลขสี่น่ะ
ชุดเต็มครับผม
เออ
นะ
เออเลขสี่เนี่ยเลขสี่เขามาแค่แค่สองสูตร
ชุดเต็มเซียนระยองครับ
อีก
อ่า
อีกสี่สูตรมันโมมีพี่น้อง
โอ้ครับ
ชุดเต็มครับผมเนาะชุดเต็มบน
แต่มันก็มีสิทธิ์ออกนะพี่น้อง
เออ
ล่างเซียนระยอง
คือ ขอโทษคือผมบอกว่า
เนาะ
งวดก้อนลักร้อยผมฟันแปด
อืม
เออแต่งวดก้อนเนี่ยผมฟันฟันสอง
อ่าครับผมเนาะขอให้เฮงๆปังๆครับ
ผมฟัน.